เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ หาเรื่องยังไงด่วนเลยนะ โคตรจะข่าวดี เมื่อทีมชาติไทยก่อนจะดวลกับทางด้านของทัพกัมพูชาในครั้งนี้ โดยกันนี้ก่อนจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถาน รับการมาเยือนของยอดทีมกัมพูชายุคหกแข้งโอนสัญชาติจากสามทวีปนะฮะ นัดสุดท้ายเพราะเป็นกลุ่มกรุ๊ป เอ การแข่งขันศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ เมื่อด้านของเบนจามินเจมส์เดวิสแนวรุกทักษะเชิงสูง ลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ฉายร่างทองตั้งแต่เกมแรกเหมาสองประตู ก่อนจะได้รับอาการบาดเจ็บล่าสุดนั้นเบนเดวิสเองนั้นลงฝึกซ้อมกับลูกบอลได้แล้ว และมีโอกาสที่แฟนบอลนั้นจะได้เห็น แนวรุกลูกครึ่งไทยอังกฤษรายนี้ลงไปเคาะสนิมต่อหน้าแฟนบอลไทยในเกมที่จะพบกับทางด้านของทีมชาติกัมพูชาณสนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยระหว่างที่เพื่อนร่วมทีมเดินทางไปที่สิงคโปร์ เบนเดวิชทำการเข้าฟิตเนสฟื้นฟูร่างกายตามโปรแกรมกายภาพอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนั่นก็ทำให้ร่างกายของเบนนั้นฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว และก็มีสิทธิ์ที่แฟนบอลเองนั้นจะได้เห็นเบนเดวิช comeback กลับเข้าสู่ในสนามที่จะพบกับกัมพูชา เพื่อจะเป็นการวอร์มร่างกายก่อนจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนัดแรกในครั้งนี้อ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้เขาจะกลับมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเตรียมไปให้กำลังใจ และก็ไปเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ญี่ปุ่นเตือนอาเซียนสิ่งที่พวกคุณสู้ทีมชาติไทยในครั้งนี้ไม่ได้หรอกนะ เมื่องานนี้ทางด้านของโอกุระสู้ฮกไทยนะฮะฟิตเกินร้อย ครึ่งหลังเร็วยิ่งกว่า เมื่อควันหลงหลังทีมชาติไทยยุคนิวเจนภายใต้การนำทีมของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิพลิกสุดระทึกบุกไปคว่ำเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์คาถิ่นไป สี่ต่อสอง ในการแข่งขันนะฮะศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป เอ ส่งผลให้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะทัพช้างศึกชุดนิวเจนของอิชิอิเนี่ยคว้าชัยชนะไป สาม นัดรวดนะฮะ โดยซุโตมุโอกุระนะฮะออกโรงส่งสัญญาณเตือนทีมคู่แข่งในอาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติไทยซูฮกนะฮะนอกจากจะมีทักษะการเล่นที่ดีแล้วยังมีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายและก็จิตใจ โดยเฉพาะครึ่งหลังนักเตะยกนักเตะไทยนั้นมีความเร็วมากกว่าเดิมซะอีก ซึ่งนั่นก็เป็นการบ่งบอกถึงการที่มีร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์แบบเต็มร้อยชนิดที่ว่าวิ่งไม่มีหมดนะฮะและนั่นคือสิ่งที่หลายทีมในอาเซียนสู้ไทยไม่ได้ครึ่งแรกในช่วง สี่สิบห้า นาทีดีที่สุดนั้นนับตั้งแต่ที่ผมเข้ามาคุมทีมเราเล่นกันอย่างกล้าหาญไร้ความกลัวและก็สร้างจังหวะเกมจากแดนหลังได้ดี จนทำให้คู่แข่งนั้นสับสนแต่ว่าในครึ่งหลังเราเริ่มต้นได้ไม่ดีเท่าที่ควรนักขณะที่ทีมชาติไทยเล่นได้ดีกว่าและก็เร็วขึ้นมากเลยนะเราต้องพัฒนาความแข็งแกร่งทั้งในด้านร่างกายและก็จิตใจให้ได้มากกว่านี้สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปมาสดาอิชิอินั้นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยยุคนิวเจนนะฮะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาตินะผมกัมพูชายุคหกแข้งโอนสัญชาตินะฮะจากสามทวีปวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาณ สนามราชมังคลากีฬาสถานส่วนทางด้านของฝั่งสิงคโปร์จะลงสนามนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มในการชี้ชะตากับทางด้านของทางฝั่งทีมชาติมาเลเซียในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสรุปตารางกรุ๊ป B ใครจะเจอทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศกันแน่นะ โดยการนี้ทางด้านของจบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับการแข่งขันอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป B ของวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปรากฏว่าทีมชาติเวียดนามทำได้เพียงแค่บุกเสมอฟิลิปปินส์หนึ่งต่อหนึ่งพลาดสามแต้มสำคัญซึ่งนั่นทำให้เวียดนามนั้นยังไม่การันตีการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและจำเป็นจะต้องไปลุ้นในการเข้ารอบนัดสุดท้ายส่วนทางด้านของอีกคู่นะฮะ สปป.ลาวบุกไปพ่ายเมียนมาไปสองต่อสามในครั้งนี้นั่นเองนะส่วนให้สถานการณ์ในกรุ๊ป B ตอนนี้มีสามทีมที่มีสิทธิ์จะลุ้นเข้ารอบรองชนะเลิศประกอบไปด้วยเวียดนามอินโดและก็เมียนมาซึ่งรอบรองชนะเลิศนั้นแฟนช้างศึกอยากจะต้องเจอใครกันแน่งานนี้เดี๋ยวได้ลุ้นกันครับงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรเหนื่อยหน่อยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทีมชาติไทยถึงบ้านแล้วลุ้นซ้อมต่อก่อนที่จะดวลกับกัมพูชาส่งท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะ โดยการนี้ฟุตบอลชายทีมชาติไทยเดินทางถึงไทยแล้วหลังจบศึกกับสิงคโปร์เตรียมจะซ้อมต่อก่อนที่จะดวลกับกัมพูชาวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ในการแข่งขันนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มในครั้งนี้ โดยความเคลื่อนไหวฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะฮะเดินทาง ถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม เวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที ณ ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง และก็เตรียมเข้าแคมป์ฝึกซ้อมต่อทันที เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ เกมสุดท้ายกับทีมชาติกัมพูชา หลังจากที่ทีมชาติไทยเพิ่งจะบุกไปเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไป สี่ต่อสอง ชนิดที่ถูกนำไปก่อนถึง สองต่อศูนย์ ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ในครั้งนี้ หลังจากที่เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้ว มาสดาอิชิอิจะนำลูกทีมไปซ้อมกันต่อที่ บี จี Training Center จังหวัดปทุมธานี โดยโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะทำศึกนะฮะชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป เอ นัดสุดท้าย พบกับทางด้านของฝั่งทีมชาติกัมพูชาณสนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง เอ เอส Play และก็ YouTube บี จี Sport นะ โดยสำหรับแฟนบอลที่สนใจสามารถซื้อบัตรเข้าชมเกมการแข่งขัน เกมเหย้าของทีมชาติไทยได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ จุดจำหน่ายทิคเก็ตเมเจอร์ตามสาขาหลัก สิบเอ็ด สาขา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยของพวกเรากันทุกคนกันด้วยครับ สุดยอดจริงนะฮะพวกคุณให้ไปเลยนะ สิบกระโหลกเลยก็ว่าได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสมาคมประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปี เก็บตัวในรอบสองนะ โดยกันนี้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อนะฮะ ยี่สิบสาม แข้งช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปี ชุดเตรียมที่จะลุยศึกชิงแชมป์ เอเชีย เก็บตัวฝึกซ้อมรอบที่สอง ในครั้งนี้ ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักฟุตบอลชายทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี เก็บตัวที่สองรอบที่สองนะฮะ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี รอบสุดท้าย สองพันยี่สิบห้า เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปีอาเซียนคัพ ที่ซาอุดิอาระเบีย ระหว่างวันที่ สาม ถึง ยี่สิบ เมษายน โดยฟุตบอลรายการดังกล่าวเนี่ยจะมีการจับฉลากแบ่งการแบ่งสายการแข่งขันวันที่ สิบสาม มกราคม และก็หา แปด ชาตินะฮะ เป็นตัวแทนทวีปเอเชีย ไปแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโลกที่ประเทศกาตาร์ในช่วงระหว่างวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด นะครับผมพฤศจิกายน สำหรับรายชื่อ ยี่สิบสาม นักฟุตบอลชายทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปี ที่จะเข้าแคมป์เก็บตัวรอบสอง มีดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตูจะเป็นณัฐกรอัศวะพิชโชติ สโมสรบุรีรัมย์ ปิติกรแปลงไทยสงฆ์โรงเรียนอัสสัมชัญ รังสิมันเข็มเมือง สโมสรการท่าเรือ กองหลังก็จะมีชัชสวรรณสหนันชัยชิต บุรีรัมย์ สุภวิทย์ผสม โรงเรียนอัสสัมชัญ ภูรินัทนะฮะภูลกำลัง โรงเรียนอัสสัมชัญ พระสิทธิ์ วงแสนสุข ปตทระยอง คชพจน์อินทสิงห์ปตทระยอง พรหมนัทพาบัวโรงเรียนเทพศิรินทร์อนุกูลคุ้มวงโรงเรียนวัดสุทธิวนารามกองกลางก็จะเป็นสรกิจแก้วศรีสโมสรบุรีรัมย์ทัศดาพรพึ่งกุศลโรงเรียนวัดสุทธิวนารามดานุพลบุภาโรงเรียนอัสสัมชัญอานนท์สามศรีสโมสรชลบุรีนวราทิพย์กิติคณานุรักษ์นะสโมสรหนองบัวพิษ เอฟซี พีรดาบราสวัสดิ์โรงเรียนอัสสัมชัญทิศนุพงศ์บุญมากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเจษฎากรปารารักษ์สโมสรบุรีรัมย์สิริรักษ์ ศรีวรักษ์นะฮะโรงเรียนเทพศิรินทร์ชนสรชัยธรรมยูโร ฟุตบอลอินเตอร์คอมมูนิตี้ส่วนกองหน้าก็จะเป็นทางด้านของพานุวิทย์เจนยาคมสโมสรบุรีรัมย์ทิตินัยจงเกษมจากปตทระยองภูเนตรสมจิตโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ